สวัสดีครับ FC พ่อใหญ่ทาพาเลาะ FC ใหม่ FC เก่า มื้อนี้สิพา FC พี่น้อง ไปเที่ยวไปชมวัดภูเขาเงินนำกันเนาะครับพี่น้องเนาะ ว่าวัดภูเขาเงินสิงามส่ำใดครับพี่น้อง วัดภูเขาเงินนี่ก็สิอยู่อำเภอเขมราฐเนาะครับพี่น้อง ของจังหวัดอุบล ก็สิอยู่ระหว่างเส้นทางอำเภอเขมราฐไปหาอำเภอตะการเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็วัดภูเขาเงินก็สิห่างจากตัวอำเภอเขมราฐนี่ก็ประมาณจัก 10 โลเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าวัดภูเขาเงินนี่สิอยู่ตำบลเจียดครับ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี มื้อนี้ก็สิพาพี่น้อง FC ไปเบิ่งไปชมนำกันครับ ว่าวัดภูเขาเงินสิงามส่ำใดเนาะครับ สิแตกตาจั่งใดเนาะครับ ผู้ลางคนก็เคยมา ผู้ลางคนก็บ่เคยมาเนาะครับพี่น้องเนาะครับ ช่วงนี้เฮากำลังเดินทางเข้าไปเนาะครับพี่น้องเนาะ ห่างจากถนนใหญ่ก็ประมาณจัก 2 กิโลเนาะครับพี่น้อง วัดภูเขาเงินเนาะครับพี่น้องเนาะ นักท่องเที่ยวก็สิบ่ค่อยหลายครับพี่น้อง ผู้ลางคนก็ฮู้ ผู้ลางคนก็บ่ฮู้เนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ส่วนมากก็สิบ่ค่อยได้มาเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้มาหลายปีแล้วเนาะครับพี่น้อง 2 ปีแล้วนะครับ แต่กี้เพิ่นมาแต่กี้เพิ่นก็ยังเฮ็ดประตูโค้งเด้อครับพี่น้อง บัดเทื่อนี้มาเบิ่งอีกเทื่อนี้ประตูโค้งเพิ่นสิแล้วหรือบ่แล้วเนาะครับพี่น้อง อาจสิแล้วอยู่ดอก เพราะว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงโควิดเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้มาเนาะครับ ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยครับพี่น้อง ช่วงนี้กำลังอยู่หน้าวัดครับพี่น้อง เนาะครับ หลังจากนั้นเฮาก็สิเดินขึ้นบันไดเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ไปเบิ่งป้ายเนาะครับพี่น้อง เพิ่นสิบอกเจดีย์ว่าจั่งใดประวัติเนาะครับ แต่ว่าเฮาบ่ได้อ่านดอกครับพี่น้อง เฮาก็ขึ้นไปเลยครับพี่น้อง ขึ้นบันไดไปก็สิมีพญานาคเนาะครับพี่น้อง พญานาคห้าเศียรซะก่อนเนาะครับพี่น้อง ขึ้นไปย่างขึ้นไปฮอดครึ่งทางแล้วก็สิมีพญานาคเจ็ดเศียรเนาะครับพี่น้องเนาะ ประตูโค้งเพิ่นก็งามเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ มาช่วงผมมาช่วงนั้นก็ประมาณจัก 2 ปีคืนหลังแหละครับ ก็เพิ่นยังเฮ็ดประตูโค้งอยู่เนาะครับพี่น้องเนาะ ก็สิเป็น ขึ้นเนาะครับพี่น้องเนาะ บันไดเพิ่นก็สิอยู่ประมาณจัก 100 กว่าขั้นนี่ครับพี่น้อง ประมาณนี้ละ เพราะว่าก็ไกลเติบเนาะครับ ย่างขึ้นมาก็เมื่อยหนึ่งพุ้นละครับพี่น้อง เมื่อยหนึ่งเนาะครับพี่น้อง ย่างมาเฮาก็สิมาพ้อกับพญานาคเจ็ดเศียรเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ย่างขึ้นบันไดพญานาคขึ้นไปอีกเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็สวยงามเด้อครับพี่น้อง วัดนี่ก็เป็นวัดสวยงามอีกแห่งหนึ่งของอำเภอเขมราฐครับ ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยครับพี่น้อง ภาพบรรยากาศรอบวัดภูเขาเงินก็งามเด้อครับเด้อ มีภูมีผาต้นไม้ป่าไม้เขาเขียวเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ เนาะครับพี่น้องเนาะ ทางขึ้นวัดเพิ่นกับบันไดก็งามอยู่เด้อครับพี่น้อง เป็นพญานาค ประตูโค้งก็งามครับพี่น้อง บรรยากาศก็ร่มรื่นเย็นสบายครับพี่น้อง ผิดแต่ว่ามันแดดจักหน่อยเนาะครับพี่น้องเนาะ กะเฮากำลังย่างขึ้นไปบันไดเนาะครับพี่น้อง กำลังฮอดครึ่งทางครับ ก็สิย่างขึ้นอีกครึ่งหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็สิฮอดฐานเจดีย์เนาะครับพี่น้อง ก็ฮอดเจดีย์ภูเขาเงินเนาะครับพี่น้องเนาะ ไปกราบสารีริกธาตุเนาะครับพี่น้อง ไปไหว้สักการะพระแก้วมรกตเนาะครับพี่น้อง ลุงฤทธิ์ก็เมื่อยเนาะครับพี่น้อง พุ้น ลุงฤทธิ์ก็ขึ้นบ่ทันฮอดเนาะครับพี่น้อง ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยครับพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะครับพี่น้อง เฮาย่างขึ้นบันไดมาเนาะครับพี่น้อง บัดนั้นเฮาก็มาฮอดเทิงเจดีย์เนาะครับพี่น้องเนาะ เฮาก็ได้สักการะเจดีย์เนาะครับพี่น้องเนาะ เฮาก็ถ่ายภาพบรรยากาศมุมสูงให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ คุณลุงฤทธิ์กำลังย่างขึ้นมาครับพี่น้อง คาถ่ายรูปแล้วโชเฟอร์เนาะครับพี่น้อง ก็เลยย่างขึ้นมาแล้วเนาะครับพี่น้อง ก็มาเบิ่งบรรยากาศภาพมุมสูงเนาะครับ เทิงเจดีย์เนาะครับ เพิ่นเฮ็ดอยู่เทิงโขดหินครับพี่น้อง ก็เฮ็ดได้ประติมากรรมก็สวยงามอยู่ครับพี่น้อง ก็นักท่องเที่ยวบ่ค่อยมีครับ ครับ มื้อนี้มานักท่องเที่ยวบ่หลายครับพี่น้อง เพราะว่าวันจันทร์ครับพี่น้อง ก็ชมภาพบรรยากาศข้างบนไปเรื่อยๆ เนาะครับพี่น้อง ลมเย็นสบายเนาะครับ ก็โชคดีหลายเติบเด้อครับพี่น้อง แต่กี้ช่วงย่างขึ้นมาก็แดดครับ บัดขึ้นมาฮอดเทิงเจดีย์แล้วก็ครึ้มแล้วครับพี่น้อง ก็ขึ้นมาสักการะบูชาเนาะครับพี่น้อง พระแก้วมรกต กับมาลูบฆ้องตีระฆังเนาะครับพี่น้อง พุ้นลุงฤทธิ์กำลังย่างขึ้นมาครับพี่น้อง ก็สิมีระฆังให้เฮาเคาะ มีฆ้องเนาะครับพี่น้อง มีพระแก้วมรกตให้เฮากราบไหว้บูชาเนาะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็มากราบสารีริกธาตุเนาะครับพี่น้อง วัดเจดีย์วัดภูเขาเงินเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับพี่น้อง เพื่อที่บ่พลาดคลิปข้างหน้าเนาะครับพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องอยากให้ไปถ่ายคลิปหม่องใด อันนั้นก็คอมเมนต์มาเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เนาะครับพี่น้อง ถ้าบ่ยากเนาะครับพี่น้องเนาะ เฮาก็สิไหว้พระธาตุภูเขาเงินซะก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็สิมีก้อนเมฆบังแดดให้ครับพี่น้อง โอ้ย บุญหลายครับ ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยครับพี่น้อง บรรยากาศข้างบนเทิงเจดีย์เนาะครับพี่น้องเนาะ อยู่หลังเขาเด้อครับพี่น้อง เพิ่นสร้างเจดีย์อยู่หลังเขาครับ ก็งามเด้อครับพี่น้องเด้อ ไผบ่เคยมาก็ เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อครับพี่น้อง ก็สิมีพระนาค พญานาคพร้อมเนาะครับพี่น้องเนาะ พระนาคปกครับ พระยืนแต่ว่านาคปกครับ ก็สิมีโขดหินต้นไม้เนาะครับ มีฮ่ม ร่มเย็นเนาะครับพี่น้องเนาะ ขึ้นมานี่เนาะ ก็บางเทื่อมันอาจสิมืดแน่ ก็ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ แสงบ่เพียงพอครับ เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อครับพี่น้อง
วัดเพิ่นงามเนาะ
คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อครับพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปข้างหน้าครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ